เห็นแล้วเห็นพี่ท๊อปแล้ว เห็นเสื้อไม่เห็นเสื้อบอกเฟย ยังไงเสื้อเฟย ใส่แว่นตาดำนี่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 เอาเห็นเขาบอกว่าแล้วต้องเรียนโทรศัพท์ทั้งสอง เดี๋ยวเดี๋ยว ฟังเพลงสบายใจฉับต้องหาลูกได้ดิเนาะกดโทรศัพท์ต้องหาลูกได้ดิเนาะไม่เห็นดีๆอย่าฟังบอก อย่าฟังบอก ไม่เห็นดี
เดี๋ยวเอา ถึงหน่อยหน่อยมานั่งกัน ถามอยู่ที่ที่ไหน
โซนอี ไปงานต่อคืนนี้สว่างวีระวงศ์สว่างวีระพงษ์วงศิลป์
สว่างวีระวงศ์ไม่ใช่เหรอ ร้านค้าของ
ไปบ๊ายบาย